วันนี้จะมาบอกวิธีการตั้งค่า การพิมพ์ด้วยเสียง เวลาเราพูดเนี่ย เราจะได้แบบไม่ต้องเมื่อยมือในการพิมพ์ เราจะใช้วิธีในการพูด เพื่อให้เขาพิมพ์ให้เรา ทำยังไง เดี๋ยวไปดูในการ ให้ Google พิมพ์ให้เรา เวลาเราพูดคำไหนเขาก็จะขึ้นมาคำนั้น เดี๋ยวจะตั้งค่าเป็นภาษาไทยในการพิมพ์ให้ด้วยครับ ทุกคนเห็นแป้นนี้ไหมครับ อ่าเราเข้ามาที่ตั้งค่านะครับ ตรงนี้ จะเห็นฟันเฟือง แล้วให้เรากดเข้าไป หลังจากนั้น ให้เราเลื่อนลงมา เลื่อนลงมาเรื่อยๆ จะเห็นตรงนี้นะครับ Input เสียง ให้เราแตะเข้าไปที่ Input เสียง หลังจากนั้น ให้เรามา มาแตะไอ้ตรงการพิมพ์ด้วยเสียงของ Google อ่าตัวนี้เราก็แตะเข้าไป อ่าเดี๋ยวเรา กลับไปใหม่เข้าไปที่ ไลน์ แล้วเราจะมาพิมพ์ด้วยเสียงไปพร้อมๆกันอ่าเดี๋ยวกดออก อ่าตัวนี้นะฮะ อ่า เดี๋ยวเราจะพิมพ์ด้วยเสียงนะ อ่าสวัสดี นานเห็นไหมฮะได้แล้วครับเห็นไหมง่ายๆถ้าชอบอ่าเทคนิคดีๆอย่างนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม